ภาวะหมดไฟ ถ้าเจอแล้วทำยังไงดี
JanYourDiary JanYourDiary
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทุกคน กับแว่นใหม่ ตอนนี้แว่นมีเลนส์แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของภาวะหมดไฟนั่นเอง โอ้เชื่อว่าหลายๆคนที่ทั้งน้องๆที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้า แล้วก็คนที่อาจจะทำงานแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องเจอเนาะภาวะหมดไฟเนี่ย ซึ่งก็มีคน ดี เอ็ม มาถามเราเยอะเหมือนกันเนาะว่าแบบพี่อ่ะเคยเจอภาวะหมดไฟในการอ่านหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็มักตอบไปว่าเออเราอ่ะไม่ค่อยเจอ เพราะว่าเราแบบซิ่วมาแล้วเรามีอะไรให้เสียเยอะ เราเรามีเป้าหมายที่อยากจะเป็นแพทย์เยอะอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยเจอภาวะหมดไฟ แต่จริงๆพอคิดย้อนไปอ่ะมันก็มีบ้างนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยวันนี้ไม่อยากอ่านหนังสือเลย ฉันอ่านหนังสือไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่าให้ฟังว่าเรารับมือกับภาวะหมดไฟเหล่านั้นยังไงบ้าง แล้วก็สามารถที่จะแบบฮึบตัวเองขึ้นมาจากเตียงเพื่อมาอ่านหนังสือต่อจนตอนนี้สอบติดแพทย์แล้วได้ยังไงบ้างนะคะทุกคน เออ จริงๆต้องยต้อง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 อะไร ก็ต้องขออนุญาตย้อนเล่าเรื่องกลับไปนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยได้ดูคลิป ซึ่งถ้ายังไม่เคยได้ดูก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปนะคะทุกคนนี่เราแปะไว้ใน playlist ตรงนี้หมดแล้วนะคะ เป็นเส้นทางแห่งการสอบเข้าหมอของเราเอง
คือเราอะเป็นเด็กซิ่วจากคณะวิศวะ เอส ไอ ไอ ที เนาะเราลาออกจาก เอส ไอ อะมาตั้งแต่ช่วงแบบตอนจบเทอมหนึ่งแล้วก็มาอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเข้าแพทย์โดยเวลาอ่านอะแค่สามเดือนเท่านั้นเอง
มาดูกันเลยค่ะว่าภาวะหมดไฟที่เราเจอเป็นยังไงบ้าง เราว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่ค่อยมีภาวะหมดไฟตรงเนี้ยคือการที่หนึ่งเรามีเป้าหมายที่แบบชัดเจนมากว่าเราอยากเป็นหมอ เออ คือเราลาออกจากวิศวะมาด้วยปรัชญาอันมุ่งมั่นว่าเราอยากเป็นหมอไงทุกคน มันคือเป้าหมายที่แบบแข็งแกร่งแล้วก็ชัดเจน มันทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะควรทำอะไร เราควรเดินไปในเส้นทางไหน เราต้องทำแบบนี้นะ เราถึงจะทำตามเป้าหมายได้เพราะงั้นการที่อยากจะแบบไม่หมดไฟทุกคน แล้วว่าทุกคนควรจะมีเป้าหมายนะ ว่าแบบสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ที่เรากำลังเหนื่อยหน่ายกับมันอยู่เนี่ย เป้าหมายของเราอ่ะมันคืออะไรวะ เราหาให้เจอนะคะทุกคนนะ ขายของก่อนขายของ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าทำไมถึงอยากเป็นหมอขนาดนี้นะคะ ก็สามารถจิ้มไปดูที่คลิปนี้เลยนะคะ เล่าไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว โอเค กลับมาต่อที่เรื่องของเรา พอมีเป้าหมายใช่ไหม เราก็จะแบบว่ามีมีแรงอะมีแรงในการลุกขึ้นมาทำอย่างเราที่แบบอยากเป็นหมออะไรเงี้ย เราก็จะมีแรงฮึดว่า เฮ้ย ถ้าเกิดแกอยากเป็นหมออะ แกก็ต้องอ่านหนังสือนะเว้ย เพราะถ้าเกิดแกไม่อ่านอะ แกจะเป็นหมอได้ไงอะไรเงี้ย เออ มันจะมีแบบแรงฮึดทำให้เรามีความไม่หมดไฟเกิดขึ้นนะคะ แล้วหลังจากมีเป้าหมายแล้วเนี่ย บางทีแค่เป้าหมายมันก็ไม่พอไง เราอยากให้ทุกคนอะลองจินตนาการ เออ เราแบบใช้จินตนาการนิดนึง จินตนาการถึงวันที่เราแบบประสบความสำเร็จแล้วอะทุกคน อย่างเราอะเราจะจินตนาการถึงวันที่เราสอบติดแล้ว คือเราอะเรานึกภาพทุกเช้าเลยนะคะ แบบตื่นเช้ามาทุกเช้า แล้วก็นึกภาพว่า เฮ้ย วันที่เราแบบคะแนนถึงอะเปิดคะแนนมาคำนวณคะแนนมาได้เจ็ดสิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเราคงจะดีใจมากๆแล้วก็กรี๊ดลั่นบ้านแล้วก็แบบวิ่งโชว์คะแนนไปทั่วแน่ๆแล้ว moment ตรงนั้นอะเรารู้เลยว่าเราแบบเราคงมีความสุขมากอะทุกคนเราอยากรู้สึกความรู้สึกแบบนั้นจริงๆที่มันไม่ใช่แค่อยู่ในจินตนาการอะมันอาจจะฟังดูติงตองนิดนึงเนาะที่จินตนาการอะไรอย่างงี้แต่ว่าอยากให้ลองทำมันมันแบบมันมีความสุขมากๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากที่จะคว้าความสุขในจินตนาการตรงนั้นอะมาไว้ในชีวิตจริงค่ะทุกคนใช่ลองตั้งเป้าหมายแล้วก็จินตนาการถึงความสำเร็จที่ได้รับดูสำหรับคนที่ทำงานอยู่ก็เหมือนกันนะคะก็อาจจะจินตนาการถึงวันที่เราแบบเฮ้ยทำงานนี้เสร็จแล้วอะเราจะ happy ดีใจขนาดไหนได้เงินเดือนได้อะไรอะไรเงี้ยอืมมันมันจะแบบเป็นแรงฮึบให้เราแบบเอาวะถ้าสำเร็จอะเราจะมีความสุขขนาดนี้เลยนะเว้ยฉันทำให้สำเร็จเถอะอะไรแบบนี้อ่า หลังจากที่เรามีเป้าหมายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ถึงตอนอ่านหนังสือตอนที่เราอ่านหนังสืออะมองย้อนกลับไปมันก็ดูยากเหมือนกันนะที่แบบเด็กคนหนึ่งอะทุกคนเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้มีความพยายามไม่ได้มีความขยันอะไรขนาดนั้นอะต้องตื่นขึ้นมาทุกๆเช้าแล้วก็อ่านหนังสือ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 จนเย็นหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่อ่านหนังสืออ่านหนังสือทำแบบเนี้ยตลอดสามเดือนอะคือมันมันเป็นเรื่องที่แบบดูยากมากใช่ไหมแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือเราทำอย่างนั้นก็จริงแต่ว่าเราไม่เคยกดดันตัวเองเลยนะคะทุกคนทุกคนเราจะบอกว่าทุกคนอะจริงจังได้นะแต่ว่าอย่ากดดันการกดดันตัวเองอะทุกคนมันมันทำให้ทุกอย่างแย่ลงคือเหมือนเราเคยเห็นบางคนที่แบบนั่งทำโจทย์จริงจังมากแบบว่าฉันต้องได้คะแนนเท่านี้อัพข้อนี้ทำไม่ได้ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันโง่จังทำไมฉันถึงทำอย่างนี้ฉันต้องสอบไม่ติดแน่ๆเลยอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นอะมันกดดันตัวเองไปนิดนึงนะคะทุกคนเราต้องมีเวลาพักด้วยไม่ใช่แบบว่าเรียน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 อย่างเดียวมัน burnout ได้ง่ายมากนะการที่เราแบบไม่พักแล้วก็เครียดแล้วก็กดดันอะเวลาที่เราทำอะไรด้วยความเครียดอะทุกคนมันมันไม่มีทางดีอยู่แล้วอะอืมเราอยากให้ทุกคนแบบพักผ่อนมีเวลาพักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องกดดันเวลาที่เราทำโจทย์หรือว่าอ่านหนังสืออะตอนเรานะคะเราจะคิดภาพว่าเราเหมือนกำลังเล่นเกมสักเกมหนึ่งอยู่อะ <laughs> ทำโจทย์ข้อนึงก็เหมือนเล่นเกมเกมหนึ่งซึ่งถ้าทำได้ก็คือโอเคก็ดีเราก็ชนะแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ก็ไปดูว่าทำยังไงมันถึงจะทำได้แบบไปดูเฉลยไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดซะว่าเออถ้าวันเนี้ยเราทำไม่ได้อะวันพรุ่งนี้เราก็ต้องทำได้วะคือการที่เราทำโจทย์ไม่ได้วันนี้ทุกคนไม่ได้แปลว่าแบบโลกสลายมลายหายไปเราจะไม่ได้เป็นหมอตลอดกาลก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะงั้นอะให้คิดซะว่าเออทำไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้เราก็ต้องทำได้แล้ววะต่อให้พรุ่งนี้ทำไม่ได้มะรืนนี้เราก็ต้องทำได้ปะวะคือมันมันไม่ใช่แบบจุดจบในครั้งเดียวอะค่ะทุกคนไม่ต้องเครียดมากไม่ต้องกดดันมากจงจริงจังแต่ว่าอย่ากดดันตัวเองอันนี้สำคัญมากๆเลยพักผ่อนด้วยอย่างที่บอกไปในคลิปเตรียมตัวนะคะว่าตัวเราเองอะถึงเราจะอ่านหนังสือทั้งวันจริงนะแต่เรามีเวลาพักนะเราอ่านแล้วเราก็พักแล้วเราก็อ่านแล้วก็พักแล้วก็ไม่ได้อ่านแบบโอ้โหทะลุตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยเที่ยงคืนเราก็นอนแล้วอะ balance ชีวิตให้ดีไม่ต้องกดดันตัวเองมากแต่แค่ทำให้เต็มที่ที่สุดที่เราอะจะทำได้มันจะทำให้เราไม่ burnout นะคะทุกคนถึงแม้จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่มันก็ยังจะมีบางความคิดที่มันแวบขึ้นมานิดนึงว่าฉันทำอะไรอยู่ เฮ้ยมีเหมือนกันนะความคิดว่าแบบเอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันทำอะไรอยู่ทำไมถึงต้องมาทำอะไรหนักขนาดเนี้ยแบบเราทำไปเพื่ออะไรอะทุกคนคือเราอะเป็นคนหนึ่งที่แบบยึดติดไม่ใช่ยึดติดเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในความสุขณปัจจุบันขณะมากๆเลยอะคือเราจะเป็นคนที่มีแนวคิดที่ว่าถ้าวันนี้เรามีความสุขอะเราก็จงมีความสุขในวันนี้เถอะไม่ต้องแบบพยายามลำบากในวันนี้เพื่ออนาคตที่มีความสุขถูกไหมแบบถ้าตอนนี้เรามีความสุขได้อนาคตอะต่อให้วันนี้เราไม่ได้ลำบากเพื่ออนาคตแต่อนาคตเราก็จะสามารถที่จะบิวตัวเองให้มีความสุขได้อยู่ดีเออเรามี mindset แปลกๆแบบนี้นะคะซึ่งมันก็ทำให้เกิดความคิดที่ว่าทำไมเราต้องทำแบบเนี้ยทำไมเราถึงไม่เอาเวลาที่เราแบบเคร่งเครียดนั่งอ่านหนังสือนั่งอะไรอย่างเงี้ยไปแบบดูหนังฟังเพลงเล่นกับเพื่อนอ่านหนังสือหรือทำอะไรที่เราอยากทำอืมความคิดอย่างนี้มันก็จะแบบแทรกเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีความคิดที่ว่าถ้าเราพยายามหนักขนาดเนี้ยแล้วสอบไม่ติดอะทำไงวะแล้วเราจะพยายามไปทำไมอะอ่าเข้าใจไหมมันจะมีแบบ ความคิดที่มัน toxic มากๆแบบนี้แป๊บขึ้นมานิดนึงอะซึ่ง แก้ยากนะคะทุกคนคือมันเป็น mindset ลึกๆในใจที่แก้ยากแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้ด้วยการที่พยายามสร้าง mindset ใหม่ขึ้นมากลบมันโดยการบอกตัวเองว่าแต่ถ้าเกิดแกไม่พยายามเลยอะแกจะไม่ติดเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่ามี mindset บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอะแต่มันฝังอยู่ในหัวเราอะ อยากให้ลองหาอีกแนวคิดนึงมาแบบมาโต้เถียงกับมันนะทุกคน <laughs> อย่างเราอะถ้าเราใช้ mindset ตะกี้โต้เถียงกับ mindset ที่มัน toxic อยู่ใช่ไหมมันจะกลบความ toxic บางอย่างในความคิดนี้ไปได้ทำให้มันแบบหดลงได้เพราะเรามีความคิดนี้ที่มีเหตุผลกว่าชูขึ้นมาเราไม่มีทางรู้เลยเว้ยทุกคนว่าที่เราทำไปอะมันจะทำให้เราสำเร็จหรือเปล่าใครจะไปรู้ว่ามันไม่มีใครรู้หรอกแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเราทำเต็มที่แล้วอะ อย่างน้อยโอกาสแบบต่อให้มันมีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเลยอะมันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยมันจะมีคำพูดที่มีคนพูดว่าความพยายามไม่เคยทำลายสักคนที่ตั้งใจใช่ไหมแต่เราก็มักจะเห็นอยู่บ่อยๆเนาะว่าแบบเออบางทีอะเราพยายามแบบมากๆอะ มันก็ไม่สำเร็จอยู่ดีเราก็เลยคิดว่าเออบางคนอาจจะมีแบบแนวคิดนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่เราอยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เราแบบพยายามเต็มที่สุดๆแล้วอะแต่มันไม่สำเร็จอะเราเชื่อว่าระหว่างทางที่เรากำลังพยายามอยู่ตรงนั้นอะมันมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแบบกระทบกลับมาหาเราบ้างอะมันมันจะต้องสร้างเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างจากเส้นทางแห่งความพยายามตรงนั้นได้บ้างอะปีปีหกสามใช่ไหมคะที่เราอะอ่านหนังสือแบบเราก็อ่านหนังสือนะไม่ใช่ไม่อ่านอ่านหนังสือแต่ว่าก็สอบแพทย์ไม่ติดอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราได้อ่านตอนนั้นอะมันก็บิวให้เรามีความรู้ในหัวมาสอบแพทย์ในปีนี้ติดเห็นไหมทุกอย่างมันแบบมันมีเอฟเฟกต์ของมันเว้ยอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันไร้ประโยชน์อย่าคิดว่าโจทย์ที่เราทำวันนี้เฮ้ยมันไม่ออกข้อสอบหรอกแล้วเราจะอ่านไปทำไมถ้าเกิดอ่านแล้วมันไม่ออกบทนี้เลยอะเราอ่านไปเสียเวลาเปล่าๆมันไม่มีอะไรเสียเวลาทุกคนทุกอย่างมันมีแบบมันมีค่ามันมีประโยชน์ในตัวมันเสมออะอยากให้คิดอย่างนี้มันจะทำให้แบบเรามีแรงฮึดที่จะสู้แล้วก็เอาวะอ่านมันสักตั้งยังไงมันมันช่วยเราในห้องสอบได้แน่ๆสิ่งที่เราอ่านแต่ถ้าเกิดเราไม่อ่านเราไม่ทำเลยอะเราไม่มีทางทำได้นะคะทุกคน คิดอย่างนี้ไว้เนาะ ขอเพิ่มนิดนึง <laughs> ลืม ที่บอกว่าแบบเอออ่านหนังสืออย่าเครียดมากใช่ไหมต้องพักผ่อน พูดจริงๆนะว่าอย่าเครียดทุกคน ถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนานๆอ่ะมันมันเบิร์นเอาง่าย เพราะงั้นเราอยากให้ทุกคนแบบลองหาวันหยุดให้ตัวเองดูอ่ะอย่างเราอย่างเงี้ย เราจะอ่านหนังสือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์เราจะพักผ่อนเลยนะ เราจะแบบแทบไม่ได้จับหนังสือเลยอ่ะ อืม ก็แบบอยากให้ลองหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองดูด้วย อย่าอ่านต่อเนื่อง อย่าคิดว่าแบบฉันต้องอ่าน ฉันต้องอ่าน ฉันต้องอ่าน อ่านทั้งวัน อ่านทั้งวัน อ่านทั้งวันเนี่ย เออ มัน มันเครียดไง มันเบิร์นเอาง่าย หาเวลาพักผ่อนด้วยนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะบอกคนที่ทักมาถามเราเสมอเนาะ แบบเป็นกำลังใจน้อยๆให้ คือวันไหนที่เราแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากอ่านแล้วอะ เราแบบเราเหนื่อยมาก แล้วเราไม่รู้ว่าเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรอะ ให้ลองคิดซะว่าพยายามดูอีกนิดหนึ่ง ลองพยายามแบบฝืนใจตัวเองอีกนิดหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ตลอดชีวิตทุกคน มันแบบมันแค่อาจจะปีเดียว ครึ่งปี หรือว่าสามเดือนอย่างที่เราเจอ อีกแป๊บเดียวอะมันจะผ่านพ้นไปแล้วอะ มันจะ มันจะจบแล้วทุกคน แค่ช่วงเวลานี้ที่เราแบบตั้งใจกับมัน จริงจังกับมันอีกนิดนึง ฝืนใจตัวเองนิดหน่อย อีกแป๊บเดียวมันก็จะจบแล้ว และพอมันจบไปปุ๊บ ถ้าเราสำเร็จจากสิ่งที่เราทำในวันนี้ ชีวิตมันจะมีความสุขมาก มันมีความสุขมากจริงๆ แล้วมันก็จะคุ้มค่ากับเวลาที่คุณแบบเสียไปแค่ตรงนี้ แค่แบบอีกนิดเดียวอะ อีกนิดนึงมันจะสำเร็จแล้วอะทุกคน อืม คืออยากให้ลองคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือแบบนี้ไปตลอดชีวิต แค่แบบแค่ช่วงนี้เท่านั้นเอง เพราะงั้นขอ ขอสักนิดนึง ขอเสี้ยวเวลาของชีวิตคุณแค่แบบช่วงเนี้ย ในการทำสิ่งนี้ให้เต็มที่ได้ไหม พอผ่านช่วงนี้ไปอะ เราจะมีความสุขแล้วเว้ย เราจะสำเร็จแล้วอะ แต่กลับกันถ้าเกิดช่วงนี้เราแบบทิ้งทุกอย่างเราไม่เอาแล้ว เราขอใช้ความสุขช่วงนี้ แล้วข้างหน้าล่ะ เออ เราต้องคิดถึงข้างหน้านะว่าแบบมันคุ้มค่ากันไหมที่จะแลกช่วงเวลาแค่เนี้ยกับอนาคตในชีวิตเราในการเรียนต่อไปอีกหลายๆปีข้างหน้ามันคุ้มหรือเปล่า ลองตัดสินใจดูนะคะ ซึ่งแบบอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราจะคิดแบบนี้ได้ เราก็ต้องมีเป้าหมายก่อนถูกไหมว่าแบบเออเราอยากเป็นอะไร เราอยากเข้าคณะอะไร เราทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วเราจะได้อะไร พอเรามีเป้าหมายปุ๊บ เราจะมีแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าถ้าเราทำสิ่งนี้สำเร็จอะ ความสุขมันก็อยู่แค่ข้างหน้านี่แล้วอะอีกไม่นานเกินรออะทุกคนมันจะได้แล้วอะเพราะงั้นช่วงเนี้ยแบบเอาวะ เอาสักหน่อยสักตั้งหนึ่ง ถ้ามันจะทำไม่ได้ ถ้ามันจะไม่สำเร็จเนี่ย ก็ขอให้มันไม่สำเร็จ เพราะว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว แต่มันเกินความสามารถเราจริงๆ ดีกว่าการที่ปล่อยให้มันไม่สำเร็จ เพราะว่าเราไม่ได้พยายาม ไม่ได้คิดจะเริ่มต้นทำอะไรเลย จบแล้วอะมีประโยชน์ไหมอะคลิปเนี้ย ก็เหมือนแบบมาเล่าประสบการณ์การแบบ burnout น้อยๆของตัวเองให้ฟัง อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่าตัวเอง burnout เยอะขนาดนั้นอะไม่ได้หมดไฟเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเรามีเป้าหมาย เรา เราเสียอะไรมาเยอะในการแลกกับการสอบครั้งนี้ทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าเรา เรามีเป้าหมายทำให้เราอยากที่จะทำให้สำเร็จ ก็อยากบอกทุกคนว่าสู้ๆ เราผ่านมาแล้ว เราเข้าใจมากเลยว่ามัน มันยากจริงๆนะการอ่านหนังสืออะแบบคนอื่นที่ไม่เคยได้อ่านก็อาจจะคิดว่าเออมันก็แค่อ่านหนังสือมาว่าแค่ตั้งใจเรียนทำไมทำไม่ได้ มันยากนะคะทุกคน อืม แต่ว่าเราทำได้นะ เออ มันยากแต่เราทำได้ มันเป็นแค่เวลาสั้นๆแบบเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเองอะลองทุ่มเทเต็มที่กับมันสักหน่อย รับรองว่าการที่คุณแบบได้สอบเข้าที่ที่คุณอยากเข้าประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ มันจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับความเหนื่อยของคุณแน่นอนค่ะ เราแบบเราการันตีได้เลย ตอนนี้เราแบบเรามีความสุขมาก เราดีใจมากเลยที่แบบ วันนั้นอะเราพยายามเต็มที่แล้วก็มาถึงวันนี้ได้ เย้ ก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เย้โยโย่